สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรกมล ดอกยี่สุ่น ม.5/4 เลขที่ 8 ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอพืชสมุนไพรนั่นก็คือ มะกรูดค่ะ มะกรูด เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก เป็นไม้เนื้อแข็ง ที่กิ่งและลำต้นจะมีหนามเล็กน้อย ผลมะกรูดมีสีเขียวเข้มคล้ายมะนาว บริเวณผิวขรุขระและมีต่อมน้ำมันอยู่ทั่ว สรรพคุณของมะกรูดนะคะ ช่วยบำรุงหัวใจ ลด ขับลมในลำไส้ แก้จุกเสียดแน่นท้อง บำรุงผมให้เงางาม และช่วยลดอาการผมร่วงค่ะ มะกรูดได้ถูกนำไปเป็นผลิตภัณฑ์หลายอย่าง เช่น แชมพูมะกรูด สเปรย์ไล่ยุง หรือน้ำมันหอมระเหยค่ะ ดิฉันก็หวังว่าเพื่อนๆจะรู้จักพืชสมุนไพรกันมากขึ้นนะคะ วันนี้ดิฉันก็ต้องขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ